ผมก็เดี๋ยวมาลองตีตรงนี้ ใช้เป็นเตะแก้คันนะครับหมายมันสาหร่ายมันเยอะนะ ดูดเอาดื้อๆเลย อะไรเนี่ย ลองใหม่ครับ โดนไหม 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 มาไหม โอ้โหแล้วนะ โอ้โหนะ ไปไม่โตครับ ยกเลย ยกมันขึ้นมาเลย หมดแรงครับ เป็นชะโดนะตัวนี้ ก็ที่แรกเนี่ยผมตีไม่ได้ตั้งกล้องนะครับมัน กัดอยู่ทีสองทีครับกัดไม่โดนครับก็ ลองตีย้ำๆดูใหม่ครับตรงนี้หมายมัน ค่อนข้างรกมากเลยครับ ก็ ใช้เป็นเตะแก้คันนะ กัดอยู่หลายทีใช่ไหม เอ้ย เย็นๆ โอ้แรงดีจริงๆ โอ้ แรงเยอะครับ โอ้ย gripper ก็ไม่ได้ออกมานะ ชะโดกำลังห้าวครับไซส์นี้ นี่นะครับ ไซส์กำลังห้าวเลย ก็ประมาณ2 โลครับ กัดเป็นเตะแก้คันเบ็ดทางเดียวนะครับ ขนาด9 เซนนะครับ เหนื่อยเลย นี่นะครับ ไซส์กำลังมัน ก็ครับเนี่ยครับ หมายมันสาหร่ายมันเยอะนะครับตรงนี้ผมก็เลย ใช้เป็นเตะแก้คันนะครับ ใช้ได้ผลดีครับ กับชะโดนะครับ ยังไม่หมดแรงเลย นี่ เตะแก้คันเบ็ดทางเดียว สุดยอดครับผม